จากกรณีผู้ใช้ Facebook ชื่อเหยี่ยวข่าวโพสต์คลิปและข้อความ ว่าประวัติศาสตร์แห่งอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี แม่เฒ่าเก่าใจป้ำ แถมยังใจดีพาลูกเขยเก่า ไปสู่ขอเมียใหม่ มีหนึ่งในล้านเด้อพี่น้อง งานวิวาห์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน สร้างความยินดีและสนุกสนานกันทั้งหมู่บ้าน เพราะอดีตแม่ยาย ถือขันหมากนำหน้าขบวนรถแห่ พาลูกเขยเก่าไปขอเมียใหม่ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี พบกับนางสาวนิดอดีตแม่ยายนายบอย และภรรยาคนใหม่ของนายบอย นางสาวนิดเล่าว่า หลังจากนายบอยอดีตลูกเขยชาวลาว อยู่กินกับลูกสาวตนมานับ10 ปี มีลูกชายวัย8 ขวบ1 คน ลูกเขยเป็นคนขยันทำมาหากิน รับจ้างกรีดยาง ตัดปาล์ม หาเงินมาจุนเจือครอบครัวช่วยพ่อตา หนักเอาเบาสู้ จนเก็บเงินปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง ที่สำคัญเป็นคนดี ตลอดเวลาที่มาอยู่ด้วย ไม่เคยเห็นเขาดุด่าทำร้ายลูกสาวหรือคนในครอบครัวเลยทำให้รักเหมือนลูกชาย กระทั่งเมื่อ3 เดือนที่ผ่านมา ลูกสาวตนเป็นคนขอแยกทางเพราะไปพบรักใหม่ นายบอยก็ไม่ได้ว่าอะไร พอโสดก็มีเพื่อนในหมู่บ้าน ยุให้คุยกับแม่ม่าย พอคุยก็ทำให้เข้าอกเข้าใจกัน แม้ว่าผู้หญิงจะอายุมากกว่าถึง 7 ปีไม่ได้เป็นอุปสรรค เงินค่าสินสอดที่ไปสู่ขอ 50,000 บาท อยากขอบคุณอดีตพ่อตาแม่ยายที่รักและเข้าใจ และมาสู่ขอเมียใหม่ให้ เว็บไซต์ Business Insider รายงานเรื่องราวชีวิตสุดพลิกผันของสาวอเมริกันคนหนึ่งที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว หลังเธอละทิ้งปริญญาทางการแพทย์ และเปลี่ยนมาทำงานเป็นช่างไฟฟ้า จนเธอกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงในโลกโซเชียล เธอชื่อเล็กซิส สุมักอาเบรู วัย 27 ปีจากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เดิมทีเธออยากเป็นศัลยแพทย์ แม้ว่าเธอจะได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต แต่ในระหว่างการฝึกงานนั้น เธอรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมในที่ทำงานในโรงพยาบาล ไม่เหมาะกับบุคลิกของเธอ เธอจึงเลือกทำงานเป็นช่างไฟฟ้า และในปี 2022 เธอเริ่มแบ่งปันประสบการณ์ของเธอทางโลกออนไลน์ว่า งานประจำวันของเธอ เธอทำอะไรบ้าง เธอหยิบเครื่องมือระดับมืออาชีพมากมาย มาทำงานในสถานที่ก่อสร้าง เช่นกำลังติดตั้งปลั๊กไฟหรือในห้องใต้ดินกำลังเดินซ่อมสายไฟ จนเธอได้รับความสนใจจากแฟนๆ มากขึ้นอย่างไม่คาดคิด และตอนนี้จำนวนแฟนๆ ของเธอทะลุ 2.2 ล้านคนแล้ว นอกเหนือจากเงินเดือนช่างไฟฟ้าของเธอ เธอสร้างรายได้ 200,000 ดอลลาร์ต่อปี หรือราว 7,337,000 บาท จากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เล็กซิสกล่าวว่า เมื่อเทียบกับพนักงานออฟฟิศที่ทำงานที่เดียวกันตลอดเวลา ฉันทำงานในที่ที่แตกต่างกันทุกวัน และฉันสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่าง และพบปะผู้คนที่แตกต่างกันทุกวัน และเธอก็ไม่คิดจะลาออกจากงานประจำ ท่ามกลางกระแสข่าวของโรงงานผลิตรถยนต์หลายรายปิดตัวลง ย้ายฐานการผลิตเพราะพิษเศรษฐกิจ ยังคงมีข่าวเศร้าสำหรับโรงงานผ้าอีกแห่งหนึ่ง ที่เปิดมาอย่างยาวนานกว่า 34 ปีประกาศปิดตัวลง โดยเพจ Facebook New ชลบุรีระยองออนไลน์ โพสต์ภาพชื่อโรงงาน ระบุว่าเดินทางมาไกลแล้วกว่า 34 ปี โรงงานทำผ้าลูกไม้สมุทรปราการ สุดท้ายบริษัทไปไม่ไหวจริงๆ ประกาศปิดกิจการลง แบกต้นทุน ซ้ำออเดอร์ไม่มี ทำหน้าที่ดูแลพนักงานครั้งสุดท้าย จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย พนักงานซึ้งใจที่นายจ้างไม่ทิ้งกัน ให้ทำงานกว่า 30 ปี รายงานว่าบริษัทคริสตัลเทคไทยอินดัสทรีจำกัด ตั้งอยู่ที่ซอยวัดคู่สร้าง ถนนสุขสวัสดิ์ ตำบลในคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปักผ้าลูกไม้ ผู้ผลิตลูกไม้ ผู้ส่งออกผ้าลูกไม้ ด้วยทุนจดทะเบียน 36 ล้านบาท ก่อตั้งมายาวนานกว่า 34 ปี บริษัทสัญชาติไทย ร่วมทุนกับนักธุรกิจอินเดีย ได้ประกาศปิดกิจการลงในวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา ด้วยประสบปัญหา ไม่มีออเดอร์จากลูกค้า แบกรับภาระไม่ไหว และเห็นว่าธุรกิจเดินหน้าต่อไปไม่ไหว จึงตัดสินใจปิดกิจการลงดังกล่าว โดยมีพนักงานราว 97 คน ซึ่งบริษัทได้ทำการจ่ายค่าชดเชยให้กับพนักงานตามกฎหมายทุกประการ นายฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่าธกส.จัดโครงการเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ Up Level เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้รักการออม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน และสนับสนุนการสร้างวินัยในการออมเงินอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ที่สนใจสามารถเปิดบัญชีออมทรัพย์พิเศษ ฝากขั้นต่ำครั้งละ 50,000 บาทขึ้นไป และสามารถฝากเพิ่มได้ครั้งละ 50,000 บาทขึ้นไป รวมสูงสุดไม่เกิน 20 ล้านบาทระยะเวลา 11 เดือน รับดอกเบี้ยแบบขั้นบันได สูงสุดร้อยละ 8.8 ต่อปี เฉลี่ยร้อยละ 2.05 ต่อปีทั้งโครงการ สำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก โดยจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายเดือน ทบเป็นต้นเงินทุกวันที่ 15 ของเดือน แบ่งอัตราดอกเบี้ยเป็น 3 ช่วง ได้แก่ช่วงที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ร้อยละ 1.25 ต่อปีระยะเวลา 5 เดือน ช่วงที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ถึง 15 เมษายน 2568 ร้อยละ 1.5 ต่อปี ระยะเวลา 5 เดือน ช่วงที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม 2568 ร้อยละ 8.8 ต่อปี ระยะเวลา 1 เดือน ผู้ฝากที่ถอนเงินบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนด ธนาคารเรียกค่าธรรมเนียม 1% ของต้นเงินที่ถอน ขั้นต่ำครั้งละ 500 บาท จากกรณีเพจ Facebook ชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย ออกมาแฉการเสนอราคาซื้อจักรยานน้ำไฟเบอร์กลาส 2 ที่นั่ง หรือเรือเป็ดจำนวน 15 ลำ ที่ศูนย์กีฬาวารีภิรมย์ เขตคลองสามวากรุงเทพ โดยเสนอราคาเป็นเงินทั้งสิ้น 495,000 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีอื่น ค่าขนส่ง ค่าจดทะเบียนและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ในราคาลำละ 30,000 บาท แพงกว่าท้องตลาดเป็นหลักหมื่น เพจระบุเพิ่มเติมว่า จักรยานน้ำเป็ดน้อยตัวละ 33,000 บาท ที่ศูนย์กีฬาวารีภิรมย์กรุงเทพอีกแล้ว จากการตรวจสอบราคาที่มีการซื้อขายกันอยู่ทั่วไป อยู่ที่ 20,000 ถึง 22,000 บาทเท่านั้น เมื่อไปตรวจสอบเรือเป็ดที่ศูนย์กีฬาวารีภิรมย์พบถูกเก็บไว้หลังฟิตเนส มีทั้งหมด 15 ลำ สภาพใหม่เอี่ยมพร้อมใช้งาน มีสแลนสีเขียวคลุมไว้ เพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของเรือ มีแผนเปิดใช้งานวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ และตอนนี้อยู่ระหว่างส่งแผนกิจกรรมไปที่กทม.ว่าจะอนุมัติให้เปิดใช้ตามที่กำหนดได้หรือไม่ แต่เมื่อถามรายละเอียดราคากับหัวหน้าศูนย์ บอกว่าไม่ทราบรายละเอียด ขณะที่นายณัฐพงษ์ ดิษยบุตร รองปลัดกรุงเทพมหานคร ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการติดตามการต่อต้านการทุจริตของกรุงเทพมหานครกล่าวว่าเพิ่งทราบเรื่อง ขอให้สำนักงานภายในตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ซบเซา ร้านค้าทยอยประกาศปิดกิจการ ทำเอาลูกค้าเสียดายไม่น้อย เมื่อเพจ Facebook ของร้านสูตรเตี๋ยวณปราจีนบุรี ที่เปิดให้บริการอาหารซีฟู้ดทั้งอาลาคาร์ทและบุฟเฟ่ออกมาโพสต์ประกาศ ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ แต่เรายังมีอีกร้าน ชื่อร้านเหลือแต่หอยซีฟู้ด ตั้งอยู่ที่กทม.ลาดพร้าว 107 สาเหตุที่ต้องปิดตัวลง ที่ผ่านมาผักกาดให้เวลาสาขา 2 ไปซะมาก จนทำให้สาขา 1 ก็เริ่มถอยลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะไม่สามารถดูแลควบคุมเองคนเดียวได้ทั้ง2สาขา และเนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ที่ทำให้ร้านไม่สามารถไปต่อได้ หลักๆคือ 1 ต้นทุนอาหารทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆ ค่าขนส่งสูงขึ้น แต่ร้านก็ไม่สามารถที่จะขึ้นราคากับลูกค้าไปมากกว่านี้ได้ 2 สภาพแวดล้อมของร้าน ทำเล เช่นที่จอดรถ 3 สภาพในร้าน เนื่องด้วยรายจ่ายเพิ่มรายได้น้อยลง อันดับแรก ค่าไฟ แอร์หลายตัว ตู้แช่ ค่าแรงพนักงาน เพราะต้องใช้พนักงานเยอะมาก ทางร้านเป็นบุฟเฟ่แบบพร้อมทานที่ทำให้ลูกค้าทุกอย่าง ปิ้งย่างปรุงสด พร้อมบริการเสิร์ฟ ทางร้านไม่ได้บวก service charge เพิ่มกับลูกค้า ทำให้ภาระอันหนักอึ้งตกอยู่ทางร้าน โดยทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เกิดสภาพร้านเริ่มถอยหลังไปทีละนิด ยอมรับว่าทั้งเสียดายและเสียใจมากๆที่ต้องปิดตัวลง ร้านเปิดมาได้ 6-7 ปีแล้ว ปีนี้แย่สุดจริงๆ